โอ้ดู มืดดำมาเลยนะคะ เสียงฟ้าร้อง มีลุ้นนะคะ เพราะเมื่อวานตอนกลางคืนนะคะ ตกมาแล้วรอบหนึ่ง วันนี้ก็มาลุ้นอีกนะคะ จะมาไหม มาดูกันค่ะ ชาวบ้านนะคะ ญาติพี่น้องเราก็ไถกันใหญ่เลยนะคะ เพราะว่า ถ้าตกมาแบบติดต่อกันมากๆนี้ ถ้าเกิดน้ำ เจิ่งนองมากก็ไม่ดีนะคะ ข้าวก็จะเน่า นี่ต้องรีบ ต้องรีบหว่านนะคะ ส่วนของเราก็เมื่อประมาณ เกือบเที่ยงนะคะ ให้หลานชายมาไถท้องนา เพราะว่า ตอนอาทิตย์ที่แล้วนี่ไถไม่ได้ เพราะว่าดินมัน มันด้าน เพราะเราชนดินไปทำถนนให้ญาติพี่น้องเรานะคะ พอฝนตกมาเมื่อวานนี้แบบว่าประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงนี้ก็ ดินก็เริ่มฉ่ำนะคะ ดินก็เริ่มแบบ ร่วนซุยทีนี้เราก็ให้เขามาไถ ก็เพิ่งเสร็จนะคะ ก็รอดูว่าจะหว่านตอนไหน อันนี้ก็เป็นปุ๋ยคอกนะคะ ที่ได้มากับ คุณน้า ก็แกให้มาสองรถนะคะ แกไม่เอาตังค์แล้วก็จ่ายเฉพาะค่าขน เพราะว่าเวลามีกล้วยมี ผักผลไม้เราก็เก็บไปแบ่งปันให้กับ คุณน้าเขานะคะ เด็กๆนอนมาตั้งแต่เช้าตั้งแต่เช้านะคะ พอเห็นเดินออกมาหน่อยก็มานั่งสลอนสแลนเลย โอ้ not going darling อืม อืม มาลุ้นฝนนะคะ ส่วนมากจะตกไปโซนนู้นนะคะ ดู ขอก้อนนั้นสักก้อนนะคะ คงจะเย็นฉ่ำ คงจะแบบว่าได้น้ำ ดินจะได้ร่วนซุยนะคะ พี่น้องเราก็จะได้หว่านข้าว โอ้ย <laughs> อุตส่าห์อืม โอ้ morning morning อืม <laughs> What's up, darling? เออแบบนี้บอกให้ shower มันก็ไม่ยอมวิ่งหนี อาบได้นิดเดียวดูน้องเบเล่ดู น้องเบเล่ยังกับหมูน้อยเลย กินเก่งมากๆเลย อืม ดู จะตกมาไหมเนาะทำไมพัดไปทางนู้นล่ะ โอ้ ดำมหึมามากเลยนะคะ Oh, oh, let's go back. We're not going out, darling. Okay? Come on, son. ขยับไม่ได้นี่อยากออกไปเล่น เขายังหว่านข้าวเสร็จอยู่ก็ยังไม่อยากให้ไปเหยียบข้าวของ ญาติพี่น้องนะคะ ดู มาเด้อฝนเอ้ย มาตกให้ชื่นใจหน่อย อืม เริ่มลงเม็ดปอแปะปอแปะแล้วนะคะ น้ำของเรานี่ก็ เขียวมรกตจริงๆเลยนะคะ เมื่อเช้าก็เอา ใบบัวบกนะคะ โยนให้น้องปลากิน แล้วก็บางวันก็ได้ใบผักชยานะคะ ผักชยานี่ปลูกง่าย แล้วน้องปลาชอบมากๆนะคะ ใครที่แบบว่าอยากเลี้ยงปลานี่ ปลากินพืชนี่ผักชยาตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ได้ยินเสียงฝนมาแล้วนะคะ ฝั่งนู่น มาดูซิว่าจะถึงเราไหม ทำนานี่ แต่ละปีนี่ลุ้นยิ่งกับซื้อลอตเตอรี่เลยนะคะ บางทีก็ เดี๋ยวฝนตกบ้างไม่ตกบ้างนะคะ ลุ้นใจหายใจคว่ำในแต่ละปี ดูดอก กาลพฤกษ์ของเรานะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เสียงฟ้าร้องนะคะ ดังมาแต่ไกลเลย ใบบัวบกยังเหลือเยอะอยู่นะคะ น้องปลาถ้าจะไม่ค่อยชอบเหมือนใบ ผักชยานะคะ แต่ก็ครั้งที่แล้วก็กินเกลี้ยงนะคะ แต่อาจจะใช้เวลาหน่อย แต่ถ้าเป็นผักชยานี่โอ้โหน้องปลากินแบบ แป๊บเดียวนะคะ ไม่ถึงสองชั่วโมงหอบใหญ่ๆนี่เกลี้ยงเลยนะคะ เสียงฝนเริ่มตกลงมาแล้วนะคะ ฝั่งนู้น ดังโดนหลังคาหมู่บ้านฝั่งนู้นนะคะ เสียงจะดังมาเลย ถ้ามาตกมาสัก หนักๆวันนี้นะคะ ดินก็จะได้ชุ่ม ข้าวก็จะพอดีนะคะ หลังจากรดน้ำมาเป็นอาทิตย์นะคะ ฝนตกมานี่แบบว่าโหต้นไม้ใบหญ้านี่แบบว่า ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำมากๆนะคะ หน่อกล้วยของเรา กล้วยนาคยักษ์ทองผาทองผาภูมินะคะโห ต้นนี้สูงงามหน่อนี่ออกมาเยอะเลยนะคะ หญ้าก็งามงามนะคะ นี่ค่ะ ตะไคร้นี่แบบว่าปักแค่ต้นเดียวนะคะกอเป็นแบบ แตกใหญ่มากนะคะเราแค่ขุด ไม่ต้องลึกนะคะแล้วก็ปักลงไปแค่นั้นเองนะคะแล้วก็ บีบให้แน่นหน่อยพอให้เขาไม่ล้มนะคะ ทีนี้เขาก็จะแตกกอสวยงามนะคะน้องนก นกหนูมาอยู่เยอะมากนะคะธรรมชาติคืนมาจริงๆแบบ รังผึ้งนี่ก็แบบ มีอยู่สามสี่รังนะคะเขาจะมากินแบบ ดอกไม้ตามเนี่ยค่ะ เราปลูกดอกไม้เยอะๆผึ้งเขาก็จะมานะคะ แล้วก็ พวกนกหนู งูก็มีนะคะเราก็ไม่กลัววันอาทิตย์ที่แล้วก็เอางูไปปล่อยอีกสระหนึ่งนะคะเพราะว่ากลัวน้องหมานี่กัด น้องหมาเขากัดหางขาดนะคะ ก็เลยเอ็นดูสงสารน้องงูก็เลยต้อง จับไปปล่อยที่หนึ่งนะคะ ที่สระของ หมู่บ้าน เพราะตรงตรงนั้นจะไม่มีหมาไปวุ่นวายนะคะ ก็ยังมีหลงเหลืออยู่นะคะงูสองสามตัว เราก็อยู่ร่วมกันแบบสันตินะคะ บางทีก็เดินไปจ้าอีกันก็ตกใจต่างคนต่างก็ ทางใครทางมันนะคะ ไผ่ซางหม่นนะคะหน่อเขาใหญ่มากตอนแรกว่าจะสับกินนะคะแต่ว่า เขาสวยมากก็เลยไม่กล้าสับ นะคะก็ไปสับกินหน่อที่ขี้เหร่ขี้เหร่หน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบไผ่อยากให้เขาลำตรงๆนะคะว่าสบอย ดูเนี่ยค่ะเราเปิดน้ำแล้วทีนี้ฝนตกมานะคะ หน่อมาเยอะมาก เนี่ยค่ะ เยอะจริงๆ เมื่อวานก็สับไปสองหน่อนะคะ อันนี้ก็เอาไว้ให้เขา แบบ ใหญ่ๆกว่านี้นะคะเราค่อยกิน โอ้ฝนมาแล้วนะคะ Come on boy come on bear อ๋อ Come on.
น้องแซนนี่ชอบฝนนะคะ ฝนตกนี่แบบพื้นนี่ไม่ต้องห่วงนะคะ น้องหมานี่แบบว่า เละค่ะ ตกลงมาเลยนะคะ เพราะน้องแลนโดอาบน้ำยังไม่เสร็จวิ่งหนีก่อน น้องแลนโดจะได้ สะอาด อืม Stay there boy stay there อืม What? Good boy. Hmm? Good boy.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  Oh, honey, you clean boy, isn't it? Hmm? You clean boy today. You gonna good school. You want to go back to bed? You want to go to your bedtime? Hmm?
อืม อืมน้องแลนโด อืม What you want, darling? What you want? ฝนตกได้ฉ่ำมากๆเลยนะคะบ่ายนี้